ไอ้เหี้ยบอดลงมันมีของพร้อมเลยนะมันไม่ต้องฟาร์มนะ
เขาซ่อมรถนี่กันบ่เขากันไป
เรารู้
โอ้โหบง airdrop ลงไลน์
Marked a location.
คอกม้ามีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยข้างหลังอะดูยัง
ฮะนี่กะ เฮ้ยหลัง
Marked a location.
วงยังกับแข่ง
หายไปไหนแล้ววะ ไอ้สัตว์ยิงกูเสร็จแล้วก็หายไป เฮ้ยมีรถมาโกดังมีรถมาโกดัง
มีรถชาติเรา
มีรถมาโกดัง ใช่ไหมโอมีรถมาโกดังใช่ปะ
ใช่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 
อย่างเงี้ยเนี่ย
เข้าโกดังแล้วพี่ สอง
เฮ้ยตรงนู้นมาล็อกกัน
ซาก กดังซาก กดังนอก ลายปุ่นก็ยังมีอยู่นะลายปุ่นอ่ะ
มีดิมันคอยมองเราอยู่เรื่อยเนี่ย
Marked a location.
เออนั่นแหละ
โอ้โหสไนด์อ่ะ มีสโมก
เออปิดไว้แล้วคอยเติมเลยแล้วกัน โกดังมันอยู่นอกวงไม่ต้องรีบอะ
พี่รอยิงเลย เดี๋ยวผมห้อยหลังฮะ
โกดังมานอกวงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เฮ้ยหลังเราก็มาอีกไอ้เหี้ย กลัวมันเห็นเราไง
เคลียร์นอกวงมัน
ชาร์จโกดังแม่ง รอวงบีบไล่มันรอวงบีบไล่มันบีบแล้วบีบแล้ว น็อกน็อกน็อก น็อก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 
หมดเลยหมดละ
มาร์กหน่อยได้ไหม
Watch out!
เหลือแค่3ตัวนั่นเหรอมั้ง
ไม่เอาของ
เออเหลือแค่2ตัวดิ
ดันหน่อยพี่ดันหน่อย
2ตัวชาร์จแม่งไหม ห้องน้ำป่ะ
ไม่มันล็อกผมค่าต้องดันให้ผมอ่ะ
มีไก่ตัว
ผมขยับไม่ได้
อยู่ห้องน้ำ โอ้โห ปืนบัก ยิงออกแป๊กแป๊กออกมาปืนอะ หลังแอร์ดรอปเลย
Watch out!
เหลือตัวเดียวละ
โลออนมิวเข้ามาเซฟบอล
เหลือตัวเดียวป่ะในคอกม้าป่ะ
แม่นแม่น ปืนบักเฉย
โอ้โห
อย่ารีบ รีบอย่างพี่ออนยิงได้แล้ว
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันต้องออก ยิงตอนมันออกก็ได้ใจเย็น
ครับครับครับ
ชุบได้ป่ะมิว
ตายแล้วโดนซ้ำแล้ว ก็สารนะพี่
หายง่วงเลยเฮีย
เอดับนะพี่ตัวเนี้ย
ไม่มี <laughs> อยู่ไหนวะ
เตรียมประตูแล้ว
เออ อ๋อเห็นแล้ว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 
เอดัมนะ
มาสัตว์
หมด ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยนิดเดียวเฮีย
อืม
เลือดมีนะ
สวยละสวยละ